สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ก็มาพบเจอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีพี่น้องบอสบอยศิริชัย แล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้ามื้อนี้พระอภัยมณีมีคนมาเฝ้าหวานมาก FC ยิ้มตามพี่น้องก็คือว่าล่าสุดอัน ซ้อแอนอรดีพี่น้องแล้วว่าเราสิบ่นอนแล้วสิเบิ่ง พระอภัยมณีสอดแจ้งพี่น้องบอสบอยแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า เอาดีๆเด้อหมอลำเด้อมื้อนี้เพิ่นบ่นอน เพิ่นสิฟังพระอภัยมณีให้จบเรื่องสมบทบาทเด้อว่าซั่นแล้วว่า มีคนมาเบิ่งเด้อบอสบอยเอ้ยว่าซั่นแล้วว่า พี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆน่ารักจังที่สุดเลย น่ารักจังเลยสองผู้นำทีมงานแม่พี่น้องจ้า หวานมากเลยพี่น้องน่ารักมากบ้าน AB น่ารักจังเลยสองผู้นำทีมงานน่ารักที่สุดเลย AB ปังปังเด้อจ้าว่าสั่นพี่น้องน่าฮักเนาะพี่น้อง บอสบอยแล้วก็แซวเมียเราพี่น้องเมียเราบอกว่าบ่นอนสิเบิ่งพระอภัยมณีลำเอาดีๆเด้อว่าสั่นแล้วบอก FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้องน่าฮักคักบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้อง เพิ่นฮักกันคือหยังนี่ผู้ใดพยายามเสียนว่าเพิ่นก็อย่าไปว่าเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นฮักกันหลายบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องจ้า น่าฮักคักพี่น้องน่ารักคู่ นี้น่ารักที่สุดเลย น่ารักสวยทั้งสวยทั้งหล่อเล่นดีเด้อซ้อมาคุมจ้าว่าสั่นพี่น้องจ้า เพิ่นก็บอกพาไปมานี้เล่นดีๆเด้อซ้อมาคุมได้มื้อนี้สวยหล่อน่ารักมากจ้าแม่นพี่น้องจ้า บอสบอยก็หล่อซ้อแอนก็สวยงามค่ะพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆน่ารักที่สุดเลยคู่นี้ เบิ่งจังเหมาะสมกันพี่น้องทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเสียงดี โอ้ยคู่กันคักพี่น้องจ้าบอสบอยกับซ้อแอนพี่น้องคิดเห็นสมัยเพิ่นจีบกัน คนคุมก็มาเด้อนายน่ารักที่สุดเลย คู่นี้คิดฮอดแล้วครับว่าซั่นพี่น้อง คุณแม่มาตรวจงานค่ะซ้อแอนมาตรวจงานเล่นออกบ่นอผู้บาง ผู้ลังคนฮ่าฮ่าสันน่ารักที่สุดเลย แม่น้อยใจสะอายเมียเด้อวัดเดียนั่งคุยกันออมๆกดดันแล้ว ซอคุมมือนี้ พ่อกับแม่น่ารักจังเลยแม่นพี่น้องจ้าสอดแจ้งค่ะ สอดแจ้งเลยค่ะ มาจากโคราชเพื่ออ้ายเลย เห็นบอกพี่น้อง FC เพิ่นมาจากโคราชมาเบิงบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอน เพิ่นไปแสดงอยู่อั่นจังหวัดชัยภูมิพี่น้องน่าฮักคักพี่น้องจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะ บ๊ายบาย